หามาให้แล้วครับวันนี้ครับที่ดินทำเลดีครับมีวิวกังหันลมนะครับอยู่เกือบรอบแปลงที่ดินของเราเลยนะครับมองเห็นวิวกังหันลมใกล้ๆเลยนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับติดกับถนนสาธารณะสองด้านเลยนะครับคือด้านทิศเหนือและด้านทิศตะวันตกนะครับแปลงที่ดินของเรามีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านด้วยนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านออกมาประมาณแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเนื้อที่นะครับรวมอยู่ที่ห้าไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะครับเจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้จะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านซับภูน้อยหมู่ที่สิบสี่ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรนะครับเป็นที่ไร่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับหากใครกำลังมองหาที่ที่จะมาทำบ้านพักอาศัยหรือว่าจะมาซื้อเก็บไว้ให้เป็นทรัพย์สมบัติของลูกหลานกันนะครับมารับชมคลิปเต็มๆของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ